จะเป็นยังไงถ้าเรามีเวลาเที่ยวอย่างจำกัดแค่ 24 ชั่วโมง โดยจะต้องไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ จุดชมวิวสวยๆ น้ำทะเลใสๆ ของกินแสนอร่อย ติดตามได้ในทริป 24 ชั่วโมงในชุมพร
เดิมทีแล้วทริปนี้จะมีเวลาเที่ยว 3 วัน 2 คืน แต่เนื่องจากจองตั๋วขากลับผิดวัน เลยเหลือเวลาเที่ยวแค่วันเดียว
โอเควับมาที่ชุมพรแล้วนะครับผมที่สนามบินชุมพรเนี่ยเขาจะมีรถตู้นะครับผมคอยรับส่งราคา 150 บาทนะครับผมก็มาส่งหน้าที่พักเราเลย จริงๆไม่ใช่แค่ตัวเมืองนะ ไปท่าเรือก็ได้ไปสถานีรถไฟก็ได้ คืนนี้ผมพักที่ฮอปอินนะครับผมก็เดี๋ยวรีวิวแบบรวดเร็วนะ เพราะว่าต้องทำเวลา วันนี้มาในแนวทรงอย่างแบด โอ้เหนื่อย ตอนนี้คือเดินหาของกินนะทุกคน แต่ GPS พาหลงไปไหนก็ไม่รู้ มัวซั่วเลยโอเค มาร้านข้าวหน้าไก่แต่สั่งข้าวหมูแดงนะทุกคน น่ากินไหม ร้านข้าวมันไก่ข้างโรงเรียนสหนะฮะ โอเค เติมพลังเรียบร้อยแล้วนะทุกคน พอดีผมติดต่อเช่ามอไซค์ไปแล้ว แต่ว่าพี่เจ้าของร้านเขาขอเลื่อนเวลานัดรับนะครับผม คือนัดรับ 10 โมง แต่ว่าพี่เขาบอกว่ารถไม่ว่างนะครับผม เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดยาว เลื่อนไปเป็นเที่ยง อยู่นี่มีก๋วยเตี๋ยวบุรีรัมย์ด้วย ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุรีรัมย์ต้องมากินที่ชุมพรนะฮะ คือผู้ว่าคนก่อนๆนะได้แบบเล็งเห็นว่าสถานที่แห่งนี้มันจะมีป่ามีน้ำนะครับผมเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์นะเขาเลยได้ทำเรื่องไปยังกรมปศุสัตว์นะครับผมว่าขอกวางมาเลี้ยงหน่อยสัก10ตัวนะปัจจุบันกวางที่นี่ก็ขยายพันธุ์ไปเป็นประมาณ60กว่าตัวแล้วนะคือไม่ได้มีแค่กวางนะทุกคนยังมีแบบมีนกมีเป็ดมีปลามีหมาด้วย หยอกๆเขาจะมีเป็นกล้วยแล้วก็อาหารปลาขายนะสำหรับใครที่อยากเอาให้กวางแล้วก็เอาให้ปลา มีของกินสำหรับคนด้วยตามริมทางนะริมถนนสะพานค่อนข้างโยกเยกนะทุกคน ดู คือใกล้ๆกันนะทุกคนมันจะมีสะพานไม้เคี่ยมถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะลืมบอกไปว่าตรงนี้เป็นแก้มลิงนะเป็นแก้มลิงชุมพรเลย นี่ไง อยู่ข้างหน้าเรานี่เองตรงนู้นนะสะพานชมกวางโอเคปลายทางก็จะเป็นศาลานะทุกคนศาลาพักใจ ฟ้าร้องแดดคือเขาเปรียบเสมือนสะพานแห่งนี้กับการเดินทางของชีวิตนะครับผมก็ประมาณว่าระยะทางมันยาวไกลนะไม่ว่าจะมีการคดเคี้ยวหรือว่าทางโค้งบ้างกว่าจะถึงจุดหมายเนี่ยเราก็ต้องยืนหยัดสู้กับพวกแรงพายุอะไรประมาณเนี้ย ชิบหายแล้วทางตัน โอ้วันนี้คลื่นแรงนะทุกคนดูดิแต่น้ำทะเลเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะสวยงามเลยลมแรงด้วยตอนนี้เด็กๆเล่นน้ำทะเลกันแบบไม่กลัวคลื่นเลย นี่เขาจะมีรูปปั้นอนุสาวรีย์กระทิงนะตัวเบ้อเร่อเลยสำหรับหาดทุ่งวัวแล่นนะครับผมก็เป็นหาดขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพรนะที่มาของชื่อหาดเนี่ยก็คือเป็นตำนานเล่าขานกันมานะว่าสมัยก่อนเนี่ยแถวเนี้ยมันเป็นป่าทึบนะครับผมก็จะมีสัตว์ป่านานาชนิดนะพวกนายพรานเนี่ยจึงนิยมเข้ามาล่าสัตว์กันนะครับผมแต่ว่าพวกสัตว์เนี่ยก็จะหลบหนีไปได้ทุกครั้งนะครับจนมีวันหนึ่งนะนายพรานได้ฆ่าวัวป่าคือมันอาจจะน่ากลัวหน่อยๆนะในขณะที่นายพรานถลกหนังวัวป่าตัวนั้นนะครับผมอยู่ดีๆวัวป่าตัวนั้นก็ฟื้นคืนชีพแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปนะครับเป็นที่มาของชื่อหาดนั่นเองซึ่งคำว่าแล่นเนี่ยก็คือหมายถึงวิ่งนะเป็นภาษาใต้เขาจะมีร้านอาหารนะทุกคนของกินเยอะแยะเลยห้องอาบน้ำอะไรเงี้ยมีที่เช่าเสื่อเช่าห่วงยางด้วย โอ้สวยงาม โอเค ทุกคนเมื่อกี้คือได้ผ่านถนนเขาเรียกว่าถนนเลียบชายทะเลนะสวยงามมากเลย คือฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสวนมะพร้าว มันจะเป็นทางเลี่ยงเมืองนะไม่ใช่ทางเข้าเมืองตอนนี้มาถึงจุดชมวิวแล้วแต่ว่า ไม่ใช่สิ ถึงทางขึ้นจุดชมวิวแต่ว่า ให้ดู ในกล้องมันอาจจะแบบไม่ชันเท่าไหร่นะแต่แบบดูด้วยตาเนี่ยมันเกือบ มันประมาณ35เลยนะ อาจจะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปหรือว่าจะใช้บริการรถสองแถวนะ สำหรับที่นี่นะทุกคนหลักๆเลยก็คือเป็นจุดชมวิวนะเป็นวิว 360 องศานะครับผมที่ไม่มีอะไรมาบังเลยนะจะเห็นวิวปากน้ำชุมพรนะครับผมวิวชายหาดนะและที่สำคัญเลยเนี่ยก็จะมีองค์พระโพธิสัตว์นะครับผมคนที่มาที่นี่ก็จะมากราบไหว้กันมีร้านกาแฟมีร้านอาหารร้านค้านะมีศาลาไว้นั่งชมวิวแต่ว่าทางขึ้นมันค่อนข้างชันนิดนึงนะ
ชาวประมงมีความเชื่อกันว่า เจ้าแม่กวนอิมปางนี้ มีอิทธิฤทธิ์ที่จะช่วยปกป้องรักษาคนที่เดินทางออกทะเลให้แคล้วคลาดปลอดภัย และเชื่อว่าผู้ใดได้มากราบไหว้ท่าน ก็จะพบแต่ความสุข
ไม่ไกลจากเขามัทรีนะทุกคนขับมาตามถนนเลียบชายหาดนะจะเจอ เป็นศาลเจ้ากรมหลวงชุมพรนะซึ่งด้านหลังของเราก็จะเป็น เรือรบ มันลมแรงนิดนึงนะทุกคนนี่ลำเบ้อเร่อเลยโหคลื่นยังแรงอยู่เลยอ่ะวันนี้คลื่นแรงทั้งวันเลยนะ ก็มีการจุดประทัดด้วยนะด้านบนส่วนด้านข้างก็จะเป็นหาดทรายรีนะทุกคนใกล้ๆกันเลยไม่ไกล วันนี้ผมหลงทางเยอะมากนะครับผมกว่าจะถึงแต่ละที่เนี่ยแต่ก็สนุกดีนะชุมพรเนี่ยที่เที่ยวเยอะมากนะครับผมทั้งแบบที่เขาไปดำน้ำกันนะหรือว่าจะเป็นเกาะที่เป็นโฮมสเตย์ของชาวประมงนะครับผมน่าไปมาก อย่างเช่นเกาะตรงหน้าเนี่ยน่าสนใจเลยไม่รู้ว่าเกาะอะไรหรืออย่างดอยตาปังกับประตูสวรรค์ชุมพรเนี่ยก็น่าสนใจนะครับผมที่พูดเนี่ยคืออยากไปนะแต่ว่ามันค่ำแล้วอะไว้โอกาสหน้ามาแก้ตัวใหม่นะชุมพร ตอนนี้คือพระอาทิตย์ตกไปแล้วด้านหลังแต่ว่าฝั่งนี้ยังชมวิวได้อยู่ ก็มาหาของกินตอนเย็นนะทุกคน ไม่แน่ใจชื่อตลาดชื่ออะไรนะแต่ว่ามันยาวมากยาวไปแบบ จนสุดถนนนะ โอเชียนนะโอเชียนคอมเพล็กซ์ ตลาดจะเป็นของกินซะส่วนใหญ่นะทุกคน มีข้าวราดแกง มีส้มตำ อาหารตามสั่ง หมึกย่างหมาล่า ลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าที่เยอะที่สุดเนี่ยที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นผัดไทยกับหอยทอดนะ เยอะมากเลย แทบจะทั้งแถบนะ มีร้านข้าวหมกอยู่ร้านหนึ่ง แต่สุดท้ายผมจบด้วยบะหมี่เป็ดนะครับผมไม่เคยกิน เป็นสูตรเพชรบุรีด้วย แต่มาเปิดที่ชุมพรนะ ถึงสนามบินชุมพรแล้วนะทุกคน ก็โอเคนะทุกคนสำหรับทริปชุมพรนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวลาไปด้วย footage สวยๆของชุมพรนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่